สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาเศษเหล็กกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าในช่วงพฤษภาคมราคารับซื้อเศษเหล็กเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาเศษเหล็กกันครับสำหรับในกลุ่มค้าปลีกที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ วันนี้ราคาเศษเหล็กหน้าร้านนะครับ เริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนเลยครับ วันนี้นะครับถ้าเป็นตระกูลเหล็กบางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กบางตาแบบนี้ จะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับหรือจะเป็นพวกเหล็กแผ่นโค้งตู้เย็นต่างๆนะครับวันนี้เหล็กบางหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับและต่อมาครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลนะครับเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับพวกเหล็กโครงสร้างแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทจนถึงที่สิบสองบาทนะครับและสำหรับร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ